ครับทางเข้าวัดป่าถ้ำผึ้งครับผม เข้าไปอีกขับรถไปอีกประมาณสองร้อยเมตรนะครับผม สามร้อยเมตรประมาณนี้แหละทางคดเคี้ยว เข้าไปนี่ครับ ป้ายบอกฝั่งนี้ก็จะขึ้นไปศรีสะเกษนะครับผมไปภูสิงห์ ฝั่งนี้ก็ จะย้อนไปทางโอปังโกวัดไผ่พัฒนาเข้าบัวเชษไปทางนู้นครับ ก็ไปข้างในครับ อ่าทางเขาวัด
อ่ะเสร็จน้ำบ่
ก็จะเป็น
เช็ดหน้าหน่อยสิ
เนินเนินขึ้นเนินลงเนิน
กินน้ำบ่มี่ ใครจะกินน้ำ นกแก้วขึ้นมามามา
ร่มรื่นอยู่เนาะต้นไม้เยอะนั่นนั่นดิถ้าเป็นหน้าฝนเลย
จะเป็นตายางอยู่มั้ย
ฝนคือจะตกเออนั่นนะ มาวัดที่สองแล้วครับผมวัดป่าถ้ำผึ้ง แล้วก็จะมาทำบุญที่เดิมเหมือนเดิมครับผม อันนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับมันอยู่ลึกเนาะอยู่ในเขา ก็อยู่ภูสิงห์เหมือนกันอันนี้เราก็จะเดินขึ้นไป กราบไหว้ด้านบนอันนี้ก็จะมีจุด บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ โอ้โหฝั่งนี้มีขาย มีบูชาพระด้วยนะครับฝั่งนี้ ต้นไม้ร่มเย็นมาก ครับ บันไดขึ้น บันไดปู่นานาคราช นี่ครับด้านบนนะครับมีจุด นะครับ ศูนย์อบรมภาวนาสมาธินานาชาติ นะครับ วัดหลวงปู่สวงวัดป่าถ้ำผึ้ง ไปเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันครับ นี่ด้านทางขึ้น ทางขึ้นด้านบน สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด โอ้เกือบห้าสิบเมตรครับทางขึ้น โอ้มีพระนอนอยู่ด้านบนนะครับมีพระนอนนะครับ ที่สองข้างทางระหว่างเดินขึ้นมากราบไหว้ นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลครับวันนี้ก็เดินสายทำบุญ นะครับพระนอน ส่วนส่วนมากจะไม่ค่อยมีคนรู้จัก เพราะว่าทางเข้า ก็เป็นทาง ทางหลวงชนบทเข้ามาก็ วันนี้มาก็ทางขรุขระ ฝั่งนี้ก็มีขาไหว้ เหมือนกันครับ มีปู่ฤาษี มีทางขึ้นด้านบนด้วย ต้องเดินเดินขึ้นด้านบนได้ไหมไม่ได้บอก ลงฝั่งไหนฝั่งนู้นอีกฝั่งนึงนะ หอบแล้วครับยางมาแค่นี้ นี่ครับ แล้วก็จะมาทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟ ใบไม้ร่วงเต็มเลย นี่ด้านล่างนะครับผมสูงพอสมควรอยู่ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเมตรได้นะครับ เดินขึ้นมา นี่ครับพระนอนขนาดใหญ่นะครับผม ยาวประมาณ เกือบเกือบสามสิบเมตรครับ นี่ครับ นี่เราก็จะมาทำบุญเหมือนเดิมครับผม รักษาหน่อย
ทำไมเราไม่ขึ้นทางนี้
บรรยากาศพระแล้วกัน ถ่ายหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
เราทำบุญนะ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวทางนู้น
ไปเอาไม้กวาดมากวาดหน่อยนะ
ไม่กว่าอยู่ไหน
นู่นตรงนู้นไป
นู้นไม่กวาดอยู่ฝั่งนู้นไปเอามาไป
ไปเร็วๆ เอาไม้กวาดมากวาดจะได้บุญเลย
นะครับ โอ้บางกล้อง มากับครอบครัว
ได้แล้ว ใหญ่มาก เอาไม้กวาด
เพราะทางขึ้นศาลา เขาให้ขึ้นมานะโอ้สวยมากครับ สวยมาก ครับ
เออกวาดมากวาดมา
อันนี้เป็นเหมือนหน้าผานะครับข้างบนน่าจะ โขดหินใหญ่เลยหรือมั้ยเดินขึ้นข้างบนได้ไหมเนี่ยได้ ได้อยู่ใช่ไหม
มันก็ลงไปนู่นเลยมันไอ้นู่นลงไปนู่น
บ่ กวาดเออกวาดมาเลยกวาดใบไม้แล้ว องค์ใหญ่มากครับผมไหน ดู มันหยุดก็ทำบุญให้คุ้มครับ โอ้ฝั่งนี้ก็มีอันนี้ด้วยนี่ ฝั่งนี้ก็มีโอ้โห มีพระพุทธรูปเหมือนกันครับด้านบน พระพุทธรูปมีหนึ่งองค์ทางขึ้น อันนี้คือวัดศาลา ทำอยู่บนเขาเลยนะครับผม อืม อันนั้นก็ ห้าม ขึ้นนั่ง อันนี้เป็นศาลานะครับปฏิบัติธรรม อีกหนึ่งจุด นะครับป่าไม้ครับรอบล้อม ก็มี ลุงลุงป้าป้านะก็ทำความสะอาดใครมาก็เอามากวาดปัดกวาดเช็ดถูช่วยกัน สูง อ่ะคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้กันครับเดี๋ยวเราชมคลิปอีก คลิปต่อไป
ภาคสองภาคสอง
เอออันนี้ก็อีกหนึ่งวัดที่เรามาทำบุญวันนี้ มากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะ
เอากวาดกองไว้ดิกวาดกองไว้
วัดพระนอน
เนี่ยมากวาดตรงนี้นี่มาพี่ดิน
วัดถ้ำผึ้ง
พี่ดินมากวาดตรงนี้ลูก
บรรยากาศวัดธรรมชาติ
ไม่ต้องถือมาเอาวางไว้ตรงนั้นแหละเอาไม้กวาด
ธรรมชาติร่มรื่น
ขึ้นมาเปิดเลยกวาดกองไว้นั่นแหละ
กวาดข้างบนด้วยพี่ดินกวาดข้างบนลงมาข้างล่างดิ
เออเออนั่นแหละปัดให้พี่ดินกวาดไว้
อ้าวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ